ให้เงินทำงานสิฝากธนาคารนี้นี่หยอกนะนี่เก็บเงินอย่างนี้แล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรเงินแบงค์เต็มไปหมดเลย
เก็บเงินในธนาคารมันปลอดภัยกว่า
เนี่ยไม่ค่อยอยากเก็บเงินธนาคาร เพราะอะไร ถ้าซ่อนไว้สิซ่อนไว้ปลอดภัยกว่า เป็นยังไง เห็นไหมฝากเงินธนาคาร ธนาคารปิดกิจการ
แต่โชคดีค่ะว่าธนาคารนี้อยู่ภายใต้ความคุ้มครองของสถาบันคุ้มครองเงินฝากค่ะ ฉะนั้นน้องสาวไม่ต้องกังวลนะคะ
ชาวบ้านตาดำๆอย่างเราอ่ะ ใครเขาจะรับผิดชอบเขาจะมาสนใจอ่ะ
ถ้าพ่อคุณน้องนะคะ ฝากหลายบัญชีในธนาคารนี้รวมกันทุกบัญชีไม่เกินหนึ่งล้านบาท ได้รับความคุ้มครองเต็มจำนวน ไม่รับเงินสด บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่รับเงินสดวางผักไม่ต้องจับ
ก็ผมมีแต่เงินสดอะครับ
โอนตังมาก่อน
ผมมีแต่เงินสดจริงๆ
รับแต่เงินโอนไม่ไม่ต้องจับผัก บอกว่าไม่ต้องจับ รับเงินโอน ไม่รับเงินสด
ก็มีแต่เงินสด
DPA สถาบันคุ้มครองเงินฝาก พร้อมคุ้มครองเคียงข้างคุณ